สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองณเวทีมวยราชดำเนินนะครับมวยวันนี้ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไปนะครับถึงเวลา ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น โดยประมาณนะครับรอบแรกส่วนรอบที่สองนะครับถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น เป็นต้นไปนะครับอย่าลืมอย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับวันนี้เก็บค่าเข้าชมเจ็ดร้อยบาทนะครับชั้นสอง หนึ่งพันสองร้อยบาทพร้อมค่า อาร์ ที เค นะครับก็จัดไปอย่าให้เสียนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกเสี่ยเบสและก็ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติเก้าชนิดนะครับไม่ขมไม่ฝาดนะครับให้ความรู้สึกที่แตกต่างขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศจัดซื้อจัดหากันได้นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับและก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงต้องยกให้ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับ ห้า จี เบ็ท ที่ตอบสนองทุกท่วงท่านะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู กันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านนิโรธสบุญมีฤทธิ์นะครับหรือจิตอาสาบางแก้วหรือปอนิพลพัฒน์นะครับหรือออสจิตอาสานะครับชื่อเก่านักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับซ้อมที่ค่ายสบุญมีฤทธิ์วันนี้เจอทางด้านกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์หรือเจ๋งเด่นชัยภูมิหรือวอสันใต้นะครับลูกชายเจ้าไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนะครับวันนี้ก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านนิโรธสบุญมีฤทธิ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้า ลดไป หนึ่งจุดห้า ครับสำหรับกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบจุดหก นะครับลดไปจุดหกครับก็เป็นนักชกจากสกลนครนะครับแต่ทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยไทยแลนด์ครับที่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็หลังสนามบินนะครับหางดงนะครับค่ายมวยไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนะครับก็ถือว่า ทำมวยดีทำมวยมาสู้แล้วก็ ลูกหลานนี่ให้ต่อยมวยกันหมดครับรับรองว่าห่างไกลยาเสพติดแน่นอนครับนี่ก็คือคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี่ก็อ่านไปเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้าน นิโรธสอบุญมีฤทธิ์กันบ้างนะครับก็ ชนะคะแนน ยอดเอกชลบุรีอาร์ตมีเดียเมื่อที่ยี่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ชนะคะแนนยอดเอก ชลบุรีอาร์ตมีเดียเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนยอดอมรินทร์รถสวยจ่าเจตสายผิวเมื่อที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านนิโรธสอบุญมีฤทธิ์นะครับกำลังสดกำลังห้าวครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้าน กัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์กันบ้างนะครับก็ ชนะคะแนนศีลธรรมไฟเตอร์มวยไทยเมื่อวันที่ยี่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ชนะคะแนนป้อมเพชรไฟเตอร์มวยไทยเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ราชดำเนินและก็ไฟล่าสุดไปชนะคะแนนศีลธรรมไฟเตอร์มวยไทยเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของนั่นกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านนิโรธสอบุญมีฤทธิ์นะครับเป็นมวยแข็งแกร่งแข็งแรงครับฝีมือครบเครื่องดักเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับอาวุธหลากหลายเก่าเก่าเกมวันนี้น่าจะเอาอยู่ครับคู่ที่หนึ่งในรายการผมออกไปที่ทางด้านนิโรธสอบุญมีฤทธิ์นะครับเดี๋ยวไปดูคู่ที่สองกันต่อเลยครับตามมาเลยนะครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมหรือเพชรยินดีคาเดมี่หรืออีสานแท็กเตอร์นะครับยอดกล้าเป็นนักชกจากจังหวัดอุทัยธานีนะครับเป็นลูกหลาน คูโบวอคงพิเศษยิมนะครับนักชกจากเมืองขอนแก่นแต่ว่าไปโตที่จังหวัดอุทัยนะครับสำหรับยอดกล้าพอวิเศษยิมนะครับเจอกับทางด้านเพชรวานรนายกสร้อยทอตอเวียงทองนะครับหรือสิทธิ์ไทยแลนด์หรือจอลูกสมุทรนะครับซ้อมที่ไทยแลนด์ปิ่นสินชัยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแต่ว่าบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดสกลนครบ้านเดียวกันกับไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนะครับก็วันนี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับก็เมื่อเช้านี้ทางด้าน ยอดกล้านี้ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่นะครับ ลดไปจุดสี่นะครับทางด้านยอดกล้านี่ต่อให้ทางด้านเพชรวานรหนึ่งปอนด์นะครับก็เป็นหนึ่งร้อยสิบสี่กับหนึ่งร้อยสิบห้าครับสำหรับเพชรวานรนายกสร้อยทอตอเวียงทองนะครับหรือสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิ สิบห้าจุดสาม ลดไปจุดสามครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านยอดกล้า พอวิเศษยิมนะครับก็ไปแพ้คะแนนกับแอดเทวดาต่อสุรัตน์เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ไปชนะคะแนนโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนกับดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งเมื่อที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรวานอนสิทธิ์ไทยแลนด์หรือนายกสร้อยทอต่อเวียงทองกันบ้างนะครับก็ เสมอกับบัลลังก์เงินอยุทธชัยเมื่อ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ชนะคะแนนบัลลังก์เงินอยุทธชัยเมื่อที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนสั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิมเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตครับสำหรับเพชรวานอนนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะขาเจาะยางอาวุธหนักอาวุธแรงวันนี้เจอกับมวยฝีมือครับจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้ปอหนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับชอบใครแต่ที่แน่ๆวันนี้ผมชอบไปที่ทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือดีครับ เก่าเก่าเกมเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็เข่าในดีอาวุธหลากหลายแข็งแกร่งและก็ความเป็นมวยนี่ผมมองว่าดีกว่าครับต่อหนึ่งปอนด์นี่ไม่ใช่ปัญหานะครับคู่ที่หนึ่งในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมนะครับให้ไปห้าดาวครับจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สามในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่รองในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดธงสจโต้งปาจีนนะครับหรือส สำเภาชัยหรือ ที เอ็น มวยไทยนะครับนักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแต่ว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีนะครับยอดธงสจโต้งปาจีนวันนี้เจอทางด้านซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์หรือหกสี่เอียวสิทธิ์เซียนแอนะครับหรือดาบโต้งบ้านไผ่นะครับนักชกจากจังหวัดขอนแก่นครับวันนี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับก็เมื่อเช้านี้ทางด้านยอดธงสจโต้งปาจีนนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ลดไป สองจุดสี่ ส่วนทางด้านซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า ขาดไปจุดหนึ่งครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่สำหรับฟอร์มหลังของทางด้านยอดธงสจโต้งปาจีนนะครับก็ชนะน็อกออโต้เมืองผาภูมิในยกที่สามเมื่อที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไปชนะคะแนนโล่เงินหนุ่มบางกะดีเมื่อที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์เมื่อที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวย ราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านยอดธงสจโต้งปาจีนเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับก็ชนะคะแนนปานเทพ วี เค เขาใหญ่เมื่อที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่อ้อมน้อยแล้วก็แพ้คะแนนหยกมรกตวสังประภัยเมื่อที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อตก ไฟล่าสุดก็ไปแพ้คะแนนยอดธงสจโต้งปาจีนเมื่อที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมก็ยังชอบไปที่ทางด้านยอดธงสจโต้งปาจีนนะครับเคยชนะมาเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีวันนี้ลอยกว่าหน่อยหนึ่งครับจัดไปอย่าให้เสียครับคู่ที่สามผมให้ไปที่ยอดธงสจโต้งปาจีน มาถึงคู่เอกในรายการซึ่งเป็นคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรดำไก่ย่างห้าดาวยิมหรือเพชรยินดีคาเดมี่หรือเพชรดำเพชรอุบลหรือสิทธิ์ออสพิบูลนะครับนักชกจากพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้เจอทางด้านขนองศึกนายกต้อมหรือขนองศึกกกัมปนาทหรือแมกมามวยไทยนะครับนักชกจากจังหวัดปราจีนบุรีแต่ว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยกกัมปนาทอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีพี่กัมปนาทครับดูแลอย่างใกล้ชิด ก็มองว่ามวยคู่นี้ ยังไม่เคยเจอมาก่อนนะครับมาต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้เพชรดำไก่ย่างห้าดาวยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสอง ลดไปจุดสองส่วนทางด้านขนองศึกนายกต้อมกกัมปนาทนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดหนึ่ง ลดไปจุดหนึ่งครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับสำหรับเพชรดำไก่ย่างห้าดาวยิมนะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะต่อยเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าหลักเหลี่ยมดีบูดุดันครับเป็นมวยที่เตะสูงหมายมั่นก้านคออย่างเดียวและก็เป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงรวดเร็ววันนี้จะทำเกมได้หรือไม่ก็ต้องติดตามส่วนขนองศึกกกัมปนาทนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องสูงยาวเข่าดีเข่าในเหนียวแน่นเข่าในอาชีพและก็เป็นมวยที่ปลายแรงแซงทางโค้งบูดุดันนะครับวันนี้ยืนระยะมั่นคงพี่กัมปนาทดูแลอย่างใกล้ชิดก็ต้องบอกว่าวันนี้มั่นอกมั่นใจครับ ก็ต่อยหนึ่งร้อยสามสิบห้านี่ก็เป็นน้ำหนักทั้งคู่เลยครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรดำไก่ย่างห้าดาวยิมกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนคาอิจินาอิโตะนักชกญี่ปุ่นเมื่อที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประเทศสิงคโปร์แล้วก็มาชนะคะแนนเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนกับฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรดำไก่ย่างห้าดาวยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านขนองศึกนายกต้อมกอกัมปนาทนะครับก็ ชนะคะแนนชัยสจต้อยแปดริ้วเมื่อเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่อตกสาม จังหวัดนนทบุรี แล้วก็ไปชนะน็อกประจันบานสจวิชิตเมืองแปดริ้วในยกที่สองเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ จังหวัดนนท์อตกสามนะครับไฟล่าสุดไปชนะคะแนนเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อตกสามครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเจ้าขนองศึกนายกต้อมกอกัมปนาทนะครับ พี่กัมปนาทบอกว่าวันนี้มั่นอกมั่นใจนะครับจะกัดฟันเล่นลูกศิษย์ ให้เต็มกราฟเลยครับวันนี้ครับสำหรับมวยคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านขนองศึกนายกต้อมกอกัมปนาทนะครับสูงยาวเข่าดีครับค้ำแทงดันแทงขวางหน้าแทงมีหมัดมีศอกอาวุธหลากหลายครับต่อยมวยมาก็สั่งสมประสบการณ์มาเยอะครับนักชกจากปราจีนรายนี้ครับสูงยาวเข่าดีไม่เป็นรองแน่นอนนะครับวันนี้เป็นรองก็ต้องลองเป็นต่อก็ต้องต่อครับคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านขนองศึกนายกต้อมกอกัมปนาทครับวันนี้ให้ไปห้าดาวครับจัดไปอย่าให้เสียฝากไว้ด้วยนะครับ ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับขอท่านโชคดีมีชัยสวัสดีครับ